ละนะครับไปดู Toyota Hilux Revo New Update กันหน่อยนะครับ
พี่ปูแป๊บหนึ่ง เตะพรุ่งนี้เลย
ใช่ถ้าทานก็ได้คุม
ใช่เวียดเทล
นะครับเจเวตเทลนะฮะToyota
ใช่ครับ
Hilux Revo New Update นะครับวันนี้ข่าวฟุตบอลไทยดีก็คงจะเป็นเรื่องผู้ตัดสินเนาะนะฮะ
ครับ
ก็โดนลงโทษแล้วนะฮะ
มา ใช่ครับในเกมที่โปลิศเทโรนะครับแพ้ให้กับเมืองทอง0-2นะครับก็เกมนี้เนี่ยคณะกรรมการพิจารณาวินัยลงโทษผู้ตัดสินและผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR นะครับ
ครับ
ที่ปฏิบัติหน้าที่ก็คือคุณนาทีชูสุวรรณนะครับปฏิบัติหน้าที่ พัก6 สัปดาห์พี่ปู
เดือนครึ่ง
โหเยอะนะและ
นี่แทบจะจบฤดูกาลเลยนะ6นัด
จะจบแล้วนะครับ เดือนครึ่ง รวมกับในช่วงฟีฟ่าเดย์หรือเปล่า แล้วก็ผู้ช่วยผู้ตัดสิน VR ที่2นะครับก็คือ วิทยวัฒน์จำปาอ่อนนะครับ ผู้ตัดสิน VR 2 สัปดาห์นะครับก็สโมสรโปลิศเทโรเนี่ยเรียกร้อง ร้องเรียนการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะครับในเกมที่โปลิศเทโรแพ้0-2 เกมนี้เนี่ยเทโรแพ้แต่ว่าเทโร11นะเมืองทอง10คนใครจำได้
ครับ
นะครับก็ในนาทีที่24คือสินทวีชัยเนี่ยโดดออกมาปัดเนี่ยจังหวะที่บอลยิงแล้วเข้ารับกระชอกแล้วโดดออกมาปัด แล้วก็อดียเนี่ยเข้าไปกระแทกสินทวีชัยไม่ได้บอลด้วยแล้วปัดมาเข้าทางเจ้าเอี้ยงนี่ดีดเข้าไป
ครับ
ก็เป็นจังหวะ1-0แล้วก็ทำให้แพ้0-2นะครับก็ลงโทษผู้ตัดสินในสนาม6สัปดาห์ผู้ตัดสิน VR 2 สัปดาห์
ครับนั่นคือ Toyota Hilux Revo New Update นะครับ